สวัสดีครับพี่น้องครับกิ่งตอนชำผักหวานป่า กำลังมาแรงนะครับขณะนี้นะฮะ เป็นที่นิยมของพี่น้องทั่วไป นะฮะ กระบวนการก็คือหลังจากที่เราได้ตอนกิ่งนะฮะกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดที่ทองใบใหญ่จนออกรากสวยงาม ตามที่ท่านเห็นอยู่นี่แล้วนะครับเราก็จะนำกิ่งตอนนั้นมาตัดสั้นแล้วก็ ทำการแต่งกิ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปลง ชำ นะฮะ ในถุงดำหรือว่าในภาชนะนะฮะที่เห็นว่าสมควร นะครับขั้นตอนนี้ฮะกว่าจะได้มาถึงจุดนี้นั้น เวลาที่ใช้ในการตอนกิ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ1เดือนนะฮะถึง2เดือนเลยทีเดียว เราจึง ทำการคัดเลือก กิ่งตอน ที่เราได้ตอนแล้ว นะฮะที่ใช้เวลา1เดือนถึง2เดือนนั้นเลือกกิ่งตอนที่มีรากสวยๆแล้วเราก็มาชำในถุงดำหรือว่าในภาชนะที่เหมาะสม นะครับอันนี้เป็นพันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ นะฮะ ที่เราได้ ตอนแล้วก็ ออกรากหลังจากนั้นเราก็จะนำไปชำ ในถุงดำนะครับในถุงดำ ซึ่งใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ขณะนี้เป็นที่นิยมของ พี่น้องเลยนะฮะ ได้สั่งจองกันนะฮะกิ่งตอนชำจากสวน ผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะฮะที่ ได้ มาทำการ สั่งจองกิ่งตอนชำไว้ ระยะเวลาที่เราจะ ชำนั้นนะฮะก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับหลังจากที่เรานำกิ่งตอนมาชำในถุงดำแล้ว เวลาผ่านไปประมาณนะฮะ15 วันเขาจะเริ่มแตกยอดออกมาใหม่ นะฮะ เรียกว่าเป็นยอด นะฮะยอดหนึ่งนะครับยอดหนึ่งเลย เพราะ ที่เรานำมาชำตอนแรกนั้นเราตัดแต่งกิ่งนะฮะมีแต่กิ่ง ยังไม่มียอดออกมาเหตุผลที่เราตัดสั้นก็เนื่องจากว่าถ้าเราชำต้นใหญ่ๆสูงๆนั้นใบเขาคลายน้ำนะครับ ความสามารถในการนำอาหารหรือนำน้ำมาเลี้ยงนั้นไม่สามารถที่จะนำมาเลี้ยงได้ทันเขาก็จะตาย เราจึงตัดสั้นก่อนนะฮะเวลาผ่านไปประมาณ15 วันขึ้นไปนั้นเขาก็จะแตกยอดออกมาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นยอดหนึ่ง นะครับ สวยงามมากนะครับขณะนี้ พี่น้องได้สั่งจองกันมากไม่ว่าจะเป็น วัดวาอารามนะฮะ โดยเฉพาะคณะกรรมการวัดต่างๆนั้นก็ทำการทอดผ้าป่าต้นไม้กันเราก็สั่ง กิ่งตอนชำนะฮะผักหวานป่าจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกนะฮะเป็นพันธุ์ยอดสีทอง ใบใหญ่นะครับ